สวัสดีค่ะ หลังจากเลิกงานนะคะ เข้ามาช็อปเนาะขนมจีนหมดเดซ เนาะ ขนมจีนขนมจีน
Ja.
2เอามา6เลยนะคะ4 5 6
Ah.
ในตุนเลยนะคะ ขนมจีนขาดไม่ได้เนาะข้าวแล้ว
Deze.
อือฮึ Hoeveel de prijs?
Ja, hier staat 32,5, maar ik denk dat dat niet juist is. Dat is van iets anders.
Alleen maar.
Nog één.
Ja, nog. Pak maar, we komen niet vier winken. Verleden keer we pak vijf voor พี่อ้อยเอ็น นกเอ็น Oei, oei, pas op. Die vallen op je kop, hè? 3กระสอบเลยนะคะ En stickerles ook.
Nee, dat is
อันนี้ข้าวไทยเรานะคะ ตามเคยนะคะมาแล้วเนาะ
Zo één dan.
เนี่ย ข้าวเหนียว1กระสอบ
Zeker.
เนี่ย
Kan meneer eruit doen.
นีโบกันนะกูดแกกันนีโบกันนะเอสเลสนะไม่ใช่ข้าวหักนะป๊าป๊า กูดแกกันอันนั้นคือข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ ข้าวเจ้า3กระสอบเลยนะคะไปทำนมเย็นเนาะ เฮลบอย ชิลี น้ำปลาร้าหาน้ำปลาร้าอ้ายอ่ะ ป้าปักทวี น้ำปลานะคะยี่ห้อนั้นเวลาทำอาหารอย่า โอเคอย่า โซยา มาแล้วก็ซื้อตุนไว้เลยนะคะไม่ลำไรเนาะ หาน้ำปลาร้าก่อนน้ำปลาร้าเราอยู่ไหน นี่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า Ik denk we hebben nog twee daar. Maar alleen deze. ไม่ได้ลองเอานี้ไปชิมดูนะคะ ปลาร้าไหมอยู่ไหนอะหาไม่เจอ ปลาร้า2ขวดป่ะปะนี่ผงสำเร็จนะคะของไทยเราเนาะ น้ำยาขนมจีนกะทิพูดถึงเอาแบบนี้ไปไว้ก็ง่ายนะคะ ผัดเครื่องได้เลยเนาะเดี๋ยวจะไปไว้สักกระปุกจ้า ไว้ทำให้ฝรั่งกิน ตุนข้าวสารนะคะพี่น้องจ๋า เข้าช็อปที ตีเงินไทยเป็นหมื่น มาถึงบ้านแล้วนะคะกรรมกรของเรา <laughs> แขนก็เจ็บ <laughs> อันนี้ข้าวเหนียว1กระสอบ ของก็เต็มไปหมดนะคะเดี๋ยวยายจ๋าก็จะเอาเส้นขนมจีน ของพวกนี้เข้ากล่องเนาะ ดูเถอะไม่เคยยุบ มาม่า วันนี้ยังเอามาม่าต้มยำมาอีกนะ พวกเส้นอะไรก็จะเอาเข้าไปอยู่ในกล่องแบบนี้ เห็นไหม วันนี้ซื้อขนมจีนมา6ถุงเลยนะคะ น้ำปลาร้าเหลืออยู่ข้างในขวดหนึ่งซีอิ๊วขาว2ซื้อมาเพิ่มนะคะ ซื้อมาเพิ่ม ขาดไม่ได้ มือก็เจ็บนะคะ วางก่อน <laughs> ได้กระทะมาด้วยพี่น้องจ้า นี่ ได้ที่ลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะตะหลิวกระทะมาด้วยวันนี้ เดี๋ยวจะมาไว้ผัด ปอเปี๊ยะนะคะมาม่าต้มยำกุ้ง ตุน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 